ที่เคารพครับกับผมนายภูริพัฒน์ อำพล ชั้นม.5/6 เลขที่ 5 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องอินโฟกราฟิกประเภทศาสนาครับ ศาสนาแบ่งตามลักษณะ 3 กลุ่ม คือกลุ่มอารยัน 4 ศาสนา อันได้แก่ศาสนาพราหมณ์ฮินดู กลุ่ม 2 กลุ่มมองโก กลุ่มผิวขาว แบ่ง 3 ลักษณะ 3 ศาสนา ได้แก่ลัทธิศาสนาเต๋า ขงจื้อ ชินโต ศาสนาที่ 3 กลุ่มที่ 3 กลุ่มเชมิติก มี4ศาสนา ได้แก่ศาสนาโซโรเดอร์ ศาสนาแบ่งตามลักษณะได้ 3 ลักษณะ แบ่งตามลำดับแห่งวิวัฒนาการของศาสนา 2 ประเภท ได้แก่ศาสนาทางธรรมชาติ 2 ศาสนาองค์กร แบ่งตามผู้นับถือศาสนา 3 ประเภท ได้แก่ศาสนาเผ่า ศาสนากลุ่ม ศาสนาโลก และอันที่ 3 ศาสนาที่แบ่งตามการนับถือของพระเจ้า 2 ประเภท ได้แก่ ศาสนาอเทวนิยมและเทวนิยม ศาสนาทางธรรมชาติ คือศาสนาที่นับถือทางธรรมชาติ เช่นแม่น้ำ ภูเขา ป่าไม้ เป็นต้น มีวิญญาณสิงสู่ แสดงความเคารพนับถือ มีการบวงสรวงสังเวย เพื่อให้เกียรติแก่เจ้าป่าเจ้าเขา ให้กับทางธรรมชาติ เป็นต้น และ 2 ศาสนาองค์กร ศาสนาที่มีวิวัฒนาการลำดับศาสนา มีการควบคุมเป็นระบบ จนถึงการก่อตั้งเป็นสถาบันทางสังคม ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความมั่นคงในรูปแบบของศาสนานั้นๆ และการแบ่งตามผู้นับถือศาสนา อันที่ 1 ศาสนาเผ่า ศาสนาชนเผ่า เป็นศาสนาที่นับถือกันชนเผ่าใดชนเผ่าหนึ่ง เป็นความเชื่อของชนกลุ่มหรือชนในเผ่า เป็นศาสนาโบราณของเผ่าต่างๆ พัฒนาเป็นศาสนาฮินดู ยูดาย มีการนับถือเฉพาะในชาติใดชาติหนึ่ง และ 2 ศาสนาโลก ศาสนาที่มีผู้นับถือกระจายอยู่ทั่วโลก ไม่มีเฉพาะบุคคลหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งนับถือกันได้ทั่วโลก ที่เรียกว่าศาสนาสากล หรือศาสนิกชน เช่น พุทธศาสนา อิสลาม และกลุ่มที่ 3 ศาสนากลุ่ม ศาสนาที่เกิดจากศาสนาส่วนใหญ่ หรือนิกายศาสนาสากล เกิดสาเหตุของความกดดันทางสังคม การเหยียดสีผิว และที่ทางกฎหมาย เกิดความไม่เท่าเทียมกัน เช่น กลุ่มชาวพุทธในอินโดนีเซีย ซึ่งทำให้มีสิทธิเสรีภาพที่ไม่เท่าเทียมกัน โดนข่มเหงรังแกได้ ส่วนศาสนา ที่ 3 ศาสนาที่แบ่งการนับถือของพระเจ้า 3 ประเภท คือ 1. อเทวนิยม กลุ่มศาสนาที่ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้ามีอยู่จริง เช่นในการกระทำของมนุษย์ เชื่อว่าเกิดจากผลบุญและกรรมที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นได้ก่อขึ้น ซึ่งไม่เกี่ยวกับพระเจ้าอย่างใด ก็เกิดจาก ผลของการกระทำของมนุษย์บุคคลนั้น ทำให้ส่งผล เป็นผลกรรมในทางดีและทางที่ไม่ดี อาจจะส่งผล มาถึงตัวบุคคลนั้นเมื่อทำกับอีกบุคคลหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันหรือการทำร้ายจิตใจกัน ผลบุญนั้น ก็จะส่งมาหาถึงบุคคลที่เคยกระทำไว้ แสดงถึงว่าการกระทำของตน ได้ ส่งผลให้ตน เกิดข้อดีและข้อเสียขึ้นมากมาย และ 2. เทวนิยม เชื่อว่ามีเทพเจ้าองค์เดียว ที่ยิ่งใหญ่เหมือนเทพเจ้าทั้งหลาย มีพระเจ้าสูงสุดเพียงพระองค์เดียว เป็นผู้ที่สร้างโลกทุกสรรพสิ่ง มีเพียงพระองค์เดียว โดยศาสดาพยากรณ์หลายองค์ เช่น พระพุทธเจ้าทรงเผยแพร่ คำสอนทางศาสนา ให้กับพระภิกษุสงฆ์ ในการสั่งสอน ราษฎร และพุทธศาสนิกชน และพระอัลเลาะห์ทรงติดต่อกับนบีมูฮัมหมัดเป็นต้น ทั้งหมดที่กล่าวมานั้น คือประเภทของศาสนา ซึ่งแบ่งได้อันได้แก่ แบ่งตามวิวัฒนาการของศาสนาสองประเภทคือศาสนาทางธรรมชาติ และศาสนาองค์กร แบ่งตามผู้นับถือศาสนา ได้สามศาสนา คือศาสนาเผ่า ศาสนาโลก ศาสนากลุ่ม และศาสนาที่แบ่งตามการนับถือของพระเจ้ามีสองประเภท ได้แก่อเทวนิยม เทวนิยม เป็นต้น วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนออินโฟกราฟิกชิ้นงานที่ 3 เรื่องประเภทศาสนาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ